สวัสดีนักลงทุนนะครับสรุปประเด็นทองคำประจำเช้าวันที่ 20 เดือนมกราคมนะครับราคาทองคำเริ่มมีการย่อตัวลงมาแต่เหมือนเดิมครับจากสาเหตุที่กระผมได้แจ้งกับพี่ๆไปนะครับมันเป็นสาเหตุที่ว่าตลาดนั้นยังไม่ได้รับข่าวลบอะไรมากมายจากการกลับมาของลุงโดนัลด์ทรัมป์ราคาทองคำซึ่งทำหน้าที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเขาก็เลยเริ่มขยับปรับตัวย่อลงมานั่นเองนะครับแต่ทีนี้ถามต่อว่าจะยังมีโอกาสลุ้นในหน้าบายต่อได้ไหมถ้าถามถึงภาพรวมในระยะยาวๆต้องบอกเลยว่ายังสามารถลุ้นได้นะครับไม่ได้มีอะไรน่ากลัวเลยทองคำแบบระยะยาวถือบายกันแบบยาวๆแต่ถ้าเป็นการถือบายแบบระยะสั้นๆตอนนี้เราจะเจอปัญหากับประเภทหนึ่งก็คือมีบางคนเขาติดดอยอยู่ที่ด้านบนกับบางคนที่ไม่มีของเลย คนที่ติดดอยก่อนครับคนที่ติดดอยอาจจะติดตั้งแต่วันศุกร์แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าพี่จะมีโอกาสในการหลุดดอยไหมพอดีพี่เผลอไปบายไว้ตรงประมาณ 2,700 กว่า หลักการดูให้ดูแบบนี้ครับมันจะมีอยู่2โซนการเทรดด้วยกันโซนที่1คือโซนสีน้ำเงินตรงนี้คือโซนแรกครับก็คือ2684 2676 และ 2667 โซนนี้ถ้าราคาทองคำลงมาแตะแล้วเด้งหรือลงไม่ถึงเลยในช่วงเช้าวันนี้เริ่มกลับตัวขึ้นแปลว่าการที่นักลงทุนติดดอยอยู่ที่ประมาณ 2,700 กว่าๆไม่ต้องทำอะไรเลยครับเดี๋ยวกราฟจะกลับไปหานักลงทุนอยู่ที่บริเวณยอดเอง ไม่ต้องออกไม้แก้เหรอครับคุณไม่ต้องออกครับ การจะออกไม้แก้ของคนที่ติดดอยอยู่ด้านบนถ้าไม่ใช่เพื่อเป็นการเข้ารับสะสมเพิ่มเพราะอยากจะได้ราคาที่สวยส่วนตัวผมแล้วมองว่าไม่จำเป็นต้องออกไม้เพิ่มนะครับ แล้วพี่จะต้องออกไม้เพิ่มยังไงคุณพี่ถึงจะรู้ว่าพี่มีปัญหาแล้วสิ่งเดียวที่จะทำให้นักลงทุนหน้าบายเริ่มมีปัญหาคือการที่ราคาทองคำต้องขยับปรับตัวลงและก็ลงต่ำกว่า 2,667 เลยถ้าทองคำในวันนี้หรือว่าหลังจากที่ผมไลฟ์นี้ได้ลงต่ำกว่า 2667 เมื่อไหร่แล้วก็นั่นแหละครับแปลว่าคนที่ติดไม้บายอยู่ที่บริเวณด้านบนนักลงทุนต้องตัดสินใจ2อย่างแล้วคืออย่างแรกเตรียมพิจารณา cut loss ได้เลยครับเพราะว่าทองจะไหลยาวแน่อย่างที่2ครับเตรียมออกไม้แก้ซึ่งโซนในการออกไม้แก้นั้นคุณสามารถเริ่มเฉลี่ยได้เลยหรือจะมารอออกโซนที่มีนัยสำคัญพร้อมกันกับผมก็ได้ก็คือ2648กับ 2,629.57 ครับประมาณนี้เลยโซนแนวรับมีด้วยกันทั้งหมดเนี่ย5ตัวเลขเลยคุณเขียนเอาไว้แล้วตัวไหนสำคัญสุด2ตัวเลขด้านล่างสุดจะมีความสำคัญที่สุดครับเป็นจุดรวมพลังกันของกองกำลังขาบายเลยอยู่ด้านล่างชนิดที่ว่าถ้าลงมาแตะปุ๊บเนี่ยโอกาสเด้งสูงมากมีโอกาสทำอะไรสูงมากดังนั้นในวันนี้ถ้าผมจะเลือก pending order ไม้บายไว้สักจุดหนึ่งผมจะรอตั้งไว้ที่ด้านล่าง 2,648 ถึง 2,629 แต่คำถามก็คือว่า คุณครับโซนด้านล่างอย่าง 2629 เนี่ยมันห่างจากราคาปัจจุบันนี่ประมาณ 6,000 กว่าจุดเลยนะมันอาจจะลงไม่ถึงก็ได้ถ้าอย่างนั้นคุณก็อาจจะไม่ได้เทรดเลยถูกต้องถ้าเขาลงไม่ถึงผมอาจจะไม่ได้เทรดเลยแต่ทีนี้แล้วด้วยความที่ว่าทองคำลงเพราะไม่ได้มีข่าวลบกับตลาดมากมายเป็นการลงเพราะการทำหน้าที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยผมเองก็อาจจะทำการออกหลอตน้อยๆในบริเวณตัวเลข3ตัวตรงกลางนี้เลยก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับนักลงทุนครับดังนั้นวันนี้ผมก็เลยคิดว่าผมจะเทรดหน้าบายอยู่ที่ ขออภัยครับ2โซนตรงนี้แหละ ในโซนแรกนี้กับโซนที่2ประมาณนี้นะครับแต่ว่าโซนนี้อาจจะใช้หลอตประมาณ 0.01 ถึง 0.05 คงไม่เกินนี้ถ้าจะเป็น 0.1 ถึง 0.3 คงจะเป็นโซนด้านล่าง ถึงก็ได้ไม่ถึงก็ได้ครับไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยน่าจะมีของแน่ๆในวันนี้ที่นี่บางคนบอกว่าแต่ผมใจร้อนมากเลยนะคุณนะผมกด buy ตอนนี้เลยได้ไหมถ้านักลงทุนจะกด buy ตอนนี้เลยในช่วงเวลา 8:52 น.ขณะที่ผมพูดอยู่นี้นะครับเราก็ต้องมาดูดอลลาร์กันก่อนว่าดอลลาร์เป็นอย่างไรบ้างดอลลาร์ยังขยับปรับตัวสูงขึ้นลักษณะทำ pattern คล้ายๆกับอยากจะขึ้นต่ออยู่นะแต่ตอนนี้ติดกับแนวต้านตัวหนึ่งครับ ก็ต้องบอกเลยว่าดอลลาร์ยังมีแนวต้านที่จะต้องเจออีกหลายตัวเหมือนกันนะครับแสดงว่าอะไรแสดงว่าถ้านักลงทุนใจร้อนอยากจะกด buy ตอนนี้เลยผมขอนำเป็นหลอตน้อยๆหน่อยแล้วกันนะครับแล้วค่อยพิจารณากดนะยิว10 ปีตอนนี้เนี่ยลงมาชนกับแนวรับด้วยเช่นเดียวกันและยังไม่ผ่านมีปฏิกิริยานะคือลงมาชนปุ๊บแล้วก็ขยับปรับตัวเด้งขึ้นมันหมายความว่าอะไรอะคุณครับหมายความว่าถ้าเรา buy ไปตรงนี้ โอกาสที่ทองจะเด้งขึ้นให้น่าจะพอมีอยู่บ้างแต่คงจะไปไหนไม่ไกลเช่นเดียวกันเพราะว่าการเคลื่อนไหวของดอลลาร์กับยิว10 ปีนั้นยังไม่ค่อยสอดคล้องกันเท่าไหร่นะครับในช่วงเช้าวันนี้คือมันเหมือนกับทองคำหน้า buy กำลังมีคนฉุดกระชากลากขาเอาไว้ ประมาณว่าเดินไม่ค่อยสะดวกครับดังนั้นอันนี้คือการอธิบายให้นักลงทุนได้เห็นภาพนะอ่ะสรุปจบไปแล้วขา buy นะครับ แก้ไม้ตรงไหนเข้าออเดอร์ตรงไหนผมแจ้งชัดแล้วนะครับวันนี้ผมจะเทรดแค่2โซนนี้นะโซนแรกคือโซนไม้ buy ผมซึ่งเดี๋ยวจะออกหลอตน้อยมากๆและก็โซนที่2เป็น lot size ปกติถ้าเขาสามารถลงถึงได้จริงๆครับถ้าขา buy เข้าใจตรงกันรบกวนพิมพ์คำว่า buy ให้ผมหน่อยและฝากได้ทุนนะครับกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับพี่ๆนะขอบคุณมากเลยครับผมทีนี้เรามาดูพี่ๆฝั่งขา sell กันบ้างครับนักลงทุนครับฝั่งขา sell บอกว่าอะไรครับคุณครับ พอดีว่าผมเนี่ยได้ไม้ sell มานะตั้งแต่ด้านบนเลยถือต่อได้ไหมตอนนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ๆขา sell อย่างหนึ่งด้วยนะครับเนื่องจากว่าทองคำได้มีการสร้างจุดวัดกำลังกราฟขึ้นมาแล้วจุดวัดกำลังกราฟจะอยู่ที่ตัวเลข 2,700 ถ้วนเลยนักทุนถ้าราคาทองคำยังไม่สามารถย้อนกลับขึ้นไปสูงกว่า 2,700.45 หรือว่าตีเป็น 2,700 ถ้วนตรงนี้ได้ แปลว่าคนที่มีกำไรไม้ sell ด้านบนมา ถ้านักลงทุนไม่ได้ใจร้อนนะ และก็ไม่ได้รีบเก็บกำไรมากเกินไป ผมแนะนำให้ถือต่อครับ เพราะทองคำถ้าเขาจะสะท้อนถึงพละกำลังขา buy กลับมาจริงๆ ทองต้องเจอแท่งเทียนขาขึ้น และกลับขึ้นไปสูงกว่า 2,700 ให้ได้ ถ้ามันกลับขึ้นไปสูงกว่า 2,700 ไม่ได้ แปลว่าโอกาสที่จะเสี่ยงลงตลอดเวลายังมีโอกาสเกิดขึ้นได้ครับ ดังนั้นขา sell เนี่ย คนที่เขามีกำไรด้านบนมา เขาจะไม่มีใครยอมออกออเดอร์หรอกนักลงทุนครับ เพราะเขายังมีลุ้นในการลงต่อของทองคำอยู่ ก็ให้ถือเอาตามเงื่อนไขนี้แล้วกัน อย่าลืมนะครับ ยกเว้นอย่างเดียวนะ ถ้านักลงทุนพึงพอใจในกำไรแล้ว สามารถแบ่งปิดเก็บก่อนได้เลยนะครับคำถามต่อมาถ้าผมไม่มีของแล้วผมอยากจะ sell เหรอคุณครับ ก็ถ้าเกิดว่าใจร้อนรอ sell ใกล้ๆกับ 2,700 ให้มากที่สุดครับ อย่างตอนนี้ 2693 ก็รอใกล้ๆหน่อยหรือจะ sell เลยก็ พอได้ ผมใช้แค่คำว่าพอได้นะ เพราะอย่างเมื่อกี้เพิ่งจะบอกกับขา buy ไปว่ากด buy ไปเนี่ยเห็นไหมครับทองมันเริ่มขึ้นแล้ว แต่มันก็จะยังไปไหนได้ไม่ค่อยไกล เพราะมันเกิดจากการที่ยิว10 ปีกับตัวดอลลาร์เดี๋ยววิ่งขวางกันอยู่นะครับ แต่ละตัวตัวหนึ่งกำลังจะชนกับแนวต้าน ตัวหนึ่งเพิ่งไปชนกับแนวรับมา มันก็เลยจะเกิดอาการยื้อกัน พูดง่ายๆเลยว่าบริเวณกรอบโซนสีดำตรงนี้ทองจะขึ้นหรือลงก็ได้ ยังให้น้ำหนักหรือว่าให้มุมมองได้แบบไม่เต็มร้อยนะครับ ก็ต้องขอให้พิจารณาด้วย แล้วโซน sell ที่คุณมองว่ามีโอกาสในการย่อตัวมากๆเลยตรงไหนครับ ตรงนี้ฮะ 2,717 ก็คือจะเป็น high แถวๆวันศุกร์ที่ผ่านมา แล้วก็ลากขึ้นไปจนถึงประมาณ 2,734 ครับ บริเวณโซนตรงนี้จะมีคนรอกด sell เป็นเพื่อนนักลงทุนอีกครั้งหนึ่งเอาแล้ว 2,700 นี่ตกลงไม่มีใครกด sell เหรอครับ มีแต่รายย่อย ต้องบอกว่าไม่ได้มีนัยสำคัญขนาดนั้น แต่ว่า 2,700 นี่เป็นแนวต้านจิตวิทยานะครับ จิตวิทยาจะมีความหมายอะไรครับในเมื่อมันเคยทะลุผ่านไปแล้วหลายครั้ง จิตวิทยานั้นเป็นเรื่องราวของความเชื่อ แล้วก็ คือความเชื่อนั่นแหละครับนักลงทุนครับว่าณจุดนี้จะต้องมีคนกด sell กด sell กด sell หรือว่ากด buy กด buy นะครับมันเป็นเรื่องของความเชื่อ ดังนั้นเราจะต้องคอยติดตามทุกสถานะทุกการเคลื่อนไหวของคนที่เขาจะกด buy คนที่เขาจะกด sell กันครับ ซึ่งเราสามารถดูได้จากปริมาณ volume และก็ดูได้จากสภาวะตลาดว่าตอนนั้นมีคนเขาเทรดกันแล้วหรือยัง ดังนั้นขอให้พี่ๆพิจารณาเอาไว้นะครับ แล้วขา sell นี่ที่เทรดได้เนี่ยคุณครับ คือเรายังถือยาวไม่ได้ใช่ไหม ผมไม่คิดว่าหน้า sell จะสามารถถือยาวได้นะครับ ยังให้ยืนยันคำตอบเหมือนเดิมว่า การถือระยะยาวๆนะครับแบบข้ามวันข้ามสัปดาห์ข้ามเดือนเลย ยังคงสนับสนุนหน้า buy อยู่เช่นเดิมครับนักลงทุนคำถามสุดท้ายก็คือว่าแล้วถ้าเกิดว่าผมจะต้องเลือกเทรดสักหน้าใดหน้าหนึ่งเนี่ย เราจะเทรดหน้าไหนดี ทองคำตอนแรกเขาย่อลงมาในช่วงเช้าผมกะว่าอาจจะให้เทรดเป็นหน้า sell แทนนะครับในวันนี้แต่บังเอิญมาดูดัชนีหุ้นเขาลงมาน้อยเกินไปครับ พอเวลาที่ลงมาน้อยเนี่ยมันเป็นการสะท้อนอะไร เป็นการสะท้อนว่าข่าวการมาของลุงทรัมป์การเข้ารับดำรงตำแหน่ง เหมือนตลาดยังไม่ได้เล่นกันขนาดนั้นครับ ดังนั้นวันนี้ผมขอให้น้ำหนักหน้า buy อีกรอบนึงแล้วกัน แต่จะต้องเฉลี่ยไม้ดีๆนะครับ แบ่งออกเป็น 2 โซน คือจริงๆกะจะให้แค่โซนเดียวด้วยซ้ำครับ 3 ตัวเลขด้านบนตรงนี้ แต่ลุงทรัมป์มาแล้วชอบมีอะไรเซอร์ไพรส์ตลาด ผมก็เลยต้องให้จุด buy แบบมีนัยสำคัญอีกโซนหนึ่งซึ่งอยู่บริเวณด้านล่างแค่นั้นเองครับ ดังนั้นคำตอบสุดท้ายวันนี้ก็คือขอเลือกหน้า buy อีกครั้งหนึ่งครับ นี่คือการสรุปข่าวทั้งหมดนะฮะ แล้วก็สรุปประเด็นทองคำของเราประจำวันที่ 20 เดือนมกราคมครับคุณผู้ชม ขอบพระคุณครับผม